สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียงมีกะ ขอลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปแก้ปัญหา ทุเรียนรากขดกับทุเรียนระบบรากบ่เดิน สัมภาษณ์ท่านผู้ช่วยยุทธคือเก่าแล้วครับเอาท่านผู้ช่วยตอนนี้สองต้นนี้มันมีปัญหาหยัง
ครับ อ๋อ
มาเบิ่งใกล้ๆกันต้นน้อยครับเป็นหยังคือปลูกคู่กัน
เอา ต้นน้อยเนาะ ต้นน้อยนี่ก็คือว่าปลูกก็ตัดรากคดแล้วล่ะครับ แต่ว่าปลูกแล้วใบเหลืองครับ ก็คือว่าอ่ายอดสิบ่เดินครับผมปลูกแล้วก็บ่มีการพัฒนาเรื่องยอดเรื่องใบครับผม ก็เลยได้เอ่อเบิ่งใน YouTube ล่ะก็เลยว่าเพิ่นก็แนะนำให้ตัดยอดเนาะเพื่อกระตุ้นการแตกรากกับแตกยอดใหม่ครับ หลังจากการตัดแล้วก็
นี่ครับพี่น้อง
สังเกตได้ว่าเอ่อมีความแตกต่างครับ
อันยอดยอดเดิน
ครับยอดเดินแล้วก็
ใบเขียวขึ้น
ใบเขียวขึ้นแสดงว่ารากเขากินอาหารได้เนาะครับ
ก็ถือว่าอันอันอันระบบนี้ผ่าน
การครับการตัดยอดเพื่อกระตุ้นรากครับอ่ากับเรื่องอ่ายอดแตกใหม่
ก็ถือ อืมก็ถือก็ถือว่าบาดต้นอยู่ข้างๆเนี่ยท่านผู้ช่วยมีหยังเลย
ครับผม ต้นคางก็คือเป็นต้นที่อั่นน้าเพิ่นซื้อมาเนาะต้นละพันครับซื้อทางไอ้ไปอ่าทางไปรษณีย์มา
ครับ
ก็มาปลูกแล้วก็ใบบ่มีครับผมใบหาย
อืม
ครับใบหายแล้วก็ยอดยอดบ่เดินเพิ่นก็เลยขุดถิ่มไว้เนาะ
อืมเลยไปพ้อบัด
ไปพ้อไปพ้อพอดีครับก็เลยมาสังเกตเบิ่งเห็นเพิ่นนอนถิ่มไว้ข้างหลุมนั่นล่ะเพิ่นเลยว่าอั่นผู้ซอยมาเบิ่งแหน่ว่าซั่นมันเป็นอิหยังมันคือปลูกแล้วรากอันอันใบบ่มีใบหายไปเรื่อยว่าซั่น
ครับผม
เหลือใบอยู่สามใบครับผมใบแห้งๆสามใบก็เลยเบิ่งแล้วก็เลยเห็นปัญหาก็คือว่าเพิ่นปลูกต้นใหญ่แล้วพอดีมันเป็นรากขดครับรากรากสิขดแล้วก็ถุงซ้ำมานี่ถุงบ่ใหญ่ครับเป็น
ถุงเป็นเป็นถุงน้อย
เป็นถุงน้อยก็เลยรากขดเบิ่งแล้วรากใหญ่ครับผม
อืม อืม
ถ้าบางคนก็เสียดายคันคันบ่กล้าตัดนี่ก็ถือว่าปลูกแล้วก็สิบ่ได้ผล
ก็คือตายเลย
ครับถือว่ารากรากใหญ่ครับรากขดนี่ก็สิประมาณส่ำต้นเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ถือว่าเขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่นแม่นเลี้ยงหลายปีก็ลอง
บัดผู้ช่วยแก้ปัญหาได้บัดเอามาเอามาปลูกของเจ้าของ
อ๋อผมก็เอามาเอ่อผมก็มาตัดรากขดก่อนเอ่อรู้ปัญหาว่าเอ่อสาเหตุอาจจะเป็นเพราะรากขดเนาะ
ครับผม
เอ่อตัดรากขดแล้วก็สิมาใส่กันรา
ครับผม
ครับแช่กันราหน่อยหนึ่งแล้วก็กระตุ้นรากเอ่อเร่งรากหน่อยหนึ่งก็มาปลูกบัดนี้ลงปลูกเลยก็คือบ่ได้ชำ
บ่ได้ซ้ำเอามาปลูกที่สวนเลย
ครับ ครับมาปลูกแซมกับตัวนี้ตัวนี้ก็
ตอนนี้ก็ระบบรากบ่เดิน
แม่นต้นตัวนี้ก็ยังบ่มีการพัฒนาการเอ่อยังเหลืองอยู่
ใบเหลือง ครับ
คิดว่าต้องเอามาเอ่อ
ตัวแทน
ทดแทนกัน เอาไป
บัดนี้บัดนี้ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสองครับ
ว้าได้ทั้งเมียน้อยเมียหลวงตัวนี้
ครับก็เลยเห็นความแตกต่างแล้วบัดนี้ก็ถือว่าปัญหาคือ การเราตัดราก อืมก็
อืมครับผม
กระตุ้นใบกระตุ้นยอดได้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นบุญของเฮาเนาะสิพ่อเนาะให้เพิ่นทิมหลายๆเนาะมารุ่นเนาะ
ครับ ครับ
เอาก็อันนี้ก็
ครับ
เป็นตะกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อว่าพามาเบิ่งสวนกันนะบัดนี้ก่อนสิจบคลิปนี้
ครับอืม
ครับบัดนี้พามาเบิ่งว่าทุเรียนอยู่นี่มีจักต้นอยู่ในสวนนี่
โอ้ทุเรียนทั้งใหม่ทั้งเก่านี่ก็ประมาณสักยี่สิบครับปลูกไปเรื่อยๆครับผม
ที่ ค่อยเป็นค่อยไป
อ่าค่อยเป็นค่อยไปครับ
ก็ถือว่าทุกอย่างก็มี
ครับ
คนความเฮามีความพยายามไปใส่ความสำเร็จอยู่หั่นน่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
ขอให้เฮาเชื่อมั่นในสิ่งที่เฮาทำเนาะ
แม่นครับแม่น
จงศรัทธาในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ครับครับ
ก็หันบ่ฮู้ก็เบิ่ง YouTube หันบ่ฮู้ก็ถามผู้รู้
แม่น แม่นครับ
เฮาก็สิมีความรู้ต่อไป
ครับก็ศึกษาใน YouTube
พยพยายามอย่าน้ำเต็มแก้วเนาะพี่น้อง
ครับครับ
ให้ให้ให้เทน้ำจากแก้วรับความรู้สึกความคิดเห็นของจากผู้อื่นเฮาก็จะได้ความรู้หลายๆ
ครับ ครับครับ ครับ
อันนี้ก็ช่องเกษตรหมูพอเพียงก็
ครับ
เป็นสื่อกลางเอานำเสนอความรู้เล็กๆน้อยๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยากได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อเกษตรหมูพอเพียงก็พาหมู่ไปอ่ะไปส้มตัวใหญ่ไปเรื่อยๆเพิ่นมีปลูกผักปลูก
ครับ ครับผม เกษตรหมูเพิ่นล่ะครับมาแนะนำเออมา
ค่อยเป็นค่อยไปนำกัน
เอ่อมาถามกันปัญหา
แม่นทุกอย่างต้องคุยกันเนาะ
เออมันมีปัญหาอิหยังเราก็มาถามมาปรึกษากันครับผม
ครับครับผมอ่าตอนนี้ก็ถือว่าปีหน้าสิเป็นหน่วยเนาะท่านผู้ช่วย
ครับ ก็รุ่นอยู่
<laughs> เอาก็บ่มีปัญหาก็คือ
ครับ ครับ
ให้น้ำกักน้ำคือเขาว่าเนาะ
ครับ
เอาตอนนี้ก็ยังสิเป็นหน่วยแน่นี่ตอนนี้ก็ว่าปีหน้าจะได้กินหน่วยแล้วแต่นอนสินอนเฝ้าซุมื้อเอาเอาฝากหยังสู่พี่สู่น้องบัดนี้
ครับ ครับ อ่าก็บ่มีหยังหรอกครับถ้าเราสนใจอยากสิเฮ็ดอ่าอยากสิทำอิหยังก็เราก็หมั่นศึกษาแล้วก็มีความพยายามเนาะ
เลี้ยง อืม
ครับมีวินัยในอาชีพเจ้าของล่ะเออถ้าเราปลูกทุเรียนเราก็ต้องเพิ่นว่าขาดน้ำบ่ได้เราก็ต้องหมั่นรดน้ำ
ครับ ครับ
ครับผม
กับปัญหาพี่น้องอยากได้ความรู้อยากมาเยี่ยมชมสวนนี่พิกัดอยู่ไสนี่
อืม ครับ อ๋อบ้านเลาใหญ่ครับผมหมู่แปดตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับผม
อืม ครับมีเบอร์โทรฝากเพิ่นบ่
ครับ อ๋อเบอร์เบอร์โทร <laughs> ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เกษตรหมูเพิ่นขึ้นให้ก็ได้นะครับผม
หรือบ่มามาที่บ้านเนาะ ครับเอาเอาเบอร์โทรก็โทรมาหาเกษตรหมูก็ได้เนาะ
ครับครับ ครับครับผมครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองเก้าเก้าเก้าสามแปดนะเดี๋ยวเกษตรหมูสิแนะนำมาเนาะ
ครับครับ ครับครับผมครับ
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมครับ